ข้อยสิเป็นสาวอีกเทื่อนึงแล้ว คุณยายสาย ทางไปนา ทางไปนาอองซอง ตัดเรียบเรียบ ยัง 4 นาทีค่ะ กินข้าวหรือยังคะคุณพรเพ็ญ คุณกัญญนัท โอ้ ไปซื้อลอตเตอรี่มาตัวนี้ ตรวจอยู่นี่ หาถืกรางวัลที่ 2 เอ้ย ถืกปะล่ะ 18 อีกเทื่อนึงเด้นี่ <laughs> หลายโพด <laughs> ก้อนใหญ่กว่านี้เด้นี่ <laughs> กินไปเกือบหมด แล้วก็เลือกกินเอา พะปันห้างผึ้งว่าซั่น บ่น้อยได้นี่ กินเบิดนี่ข้อยว่าข้อยเป็นสาวคืนเลย อะไรคะ เชื่อมต่อมาอีกแล้ว คุณพี่เชื่อมต่อมาอีกแล้ว คุณน้องอนันต์ เหลือ 10 นาทีเด้อ เข้ามาเด้อเพื่อนเพื่อน เหลือ 10 นาทีค่ะ เออ มันบ่ทันดอก มาเสียเจ้าของนี่ล่ะ จะให้ดาวไว้ค่ะ สำคัญที่สุดนะคะ รักๆ กันค่ะ <laughs> กินข้าวจี่นำแม่บ่ลูก คุณปทุมมาได้กินป่นปลา ยายสมใจกับป่นปลาทู ปลาคือกัน แต่ว่าปลาทู แต่บ่ทันกินอยู่ต้ม สวัสดีค่ะ คุณยายคำ ว่านหากินปลา น้ำขึ้นมาเลย กล้วยก็เอาไปทิ้งเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ได้ ขอให้ทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญ วันนี้วันจันทร์ขอให้มีความสุขนะคะ ยายสมใจก็ขอสวัสดีค่ะ สองดวงเด้อค่ะ เรือหน่อย <laughs> เรือดินทองนะว่าข่อยสาวเรือหน่อย คุณยายดินทองเราเป็นเน่านอสอยังมาท่านหาคลิปอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย กินไปกินมากกับปากกำเขาเลย เขา แซ่บๆค่ะแซ่บๆ11 โมงเช้า11 โมงมีอยู่หนึ่ง หนึ่งสอง จ้าจ้า11 โมงเขียนไว้ก่อน ลูกสาวดาวเรืองสวัสดีจ้า สาวทุ่งกุลาสวัสดีค่ะคุณแม่ คุณสาวทุ่งกุลสามดวงใจที่ให้มา กินข้าวจีน้ำกันเด้อ คุณชูนี่เดี๋ยว คนที่เธอรักคุณสุพิษก็สวัสดีแล้ว สุพิษสวัสดีค่ะคุณลินทองด้วยจ้าคุณอสลินทองสุพิษสวัสดีเจ้านะจ้านะจ้า เลยอันบ่เขียนไว้บ่เห็นบ่ ต้องเขียนค่ะต้องเขียน ว่าเพิ่นผ่านไปแล้ว18อีกเทื่อนึงได้นี่ <laughs> หลายโพด <laughs> ก่อนใหญ่กว่านี้นี่ <laughs> กินไปเกือบหมด มากินข้าวเถอะมากินข้าว สวัสดีทักทายยามเช้าค่ะแม่สวัสดีค่ะลูกสาวคลิปค่ะขอบคุณค่ะคุณบวรรักษ์ ขอบคุณค่ะ ฝากบ้านด้วยนะคะน้ำวันรัก สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ ทุกท่าน เอาสิเป็นสาวอีกเสื้อนึงแล้วคุณยายสาย นะคะ ไป เขาจี้เขาไหมเขาจี้เขาไหม ได้20,000 สวัสดีคุณสาวทุ่งกุลาโอ้คุณปทุมมาสวัสดีคุณสาวทุ่งกุลานะจ๊ะ ตัวใดเรียนไปกะสวัสดีค่ะคุณพรเพนสวัสดีค่ะคุณชูดิดา ไปกินข้าวจีน้ำกันมา <laughs> คุณข้าวจีไปคำค่ะคุณ โอ้ยอ่านประธานสวัสดีคุณ <laughs> จะกินกี่คนหมด จะได้เข่าไหมค่ะข้าวเย็น หนึ่งร้ายกะ ก้อนแห้ง ก็เลยมาจีวง เจ้าของให้เจ้าของในดวงหนึ่งแล้ว ขอบคุณดวงใจของโอ้คุณปทุมมาได้กินปนปลา ยายสมใจกับปนปลาทูปลาคือกันแต่ว่าปลาทู แต่พอท่านกินอยู่ตรง มาบังข่อย เวลาข่อยสิพิมพ์หนังก็ได้ นะคะ เดี๋ยวมานะคะ นี่คุณอรไทยเพิ่นมาแล้วสวัสดีคุณอรไทยค่ะ เอากำลังใจมาฝากเอากำลังใจมาฝาก คุณยาย พิน มื้อนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ทำอะไรขอให้มีความสุขทุกคนนะคะสวัสดีค่ะเช้าเช้าขอมาให้กำลังใจให้ หน่อยนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาค่ะ ทุกคนมีน้ำจิตน้ำใจที่เข้ามาให้ เอาเย็นเสร็จแล้ว ลูกสาวดาวเรืองสวัสดีจ้า หักโดนๆเด้อกำลังตกจ้า ตกอีกแล้ว มองได้ก็มีแต่มองตก หักข่อยหักโดนๆเด้อหักอีกหนึ่งดวง จะเบิ่งข้าวจีข่อยเนี่ยนี่ กินจะคนนี่จ้ะวะ <laughs> ปจีก็ว่าน้ำใจไมตรีที่มอบให้นะคะ ทุกท่าน คุณดาวเรืองสวัสดีคุณสาวทุ่งกุลาค่ะ คุณยายคำก็สวัสดีสาวทุ่งกุลานะคะ กลัวจะเขียนผิด ยายลุ่มใจไม่ได้หนังสือนะคะ คุณกัญญนัท ตอบกลับคุณพรเพ็ญบัวบูชาสวัสดีค่ะตามเนาะ <laughs> ปากก้นกัน 7:32ยังได้ไร23ได้สิฮอดวันพระแล้วเด้นี่คอยเห็นตาหักนี่ ใกล้สิฮอดวันพระแล้วคุณสุพิษคำมาสอนสวัสดีไปเนาะนี่ข่อยแนมบ่ทันไปแล้ว ประมาณ 4-5 คน แวดสิเมิดได้ฝ่าวขึ้นมา